ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ รถเก๋งอีโก้คาร์ห้าประตูสีแดงกระชากใจ ใครอยากเน้นในการขับขี่แบบประหยัดน้ำมันมาลองดูตัวรุ่นนี้ได้ตอนนี้เลยนะครับ วันนี้อันขอนำเสนอเป็น MAZDA สอง ตัวแฮชแบ็ก หนึ่งจุดสาม S Sport รองท็อปปี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรถอีโก้คาร์ที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะตัว ที่เราเห็นกันตามทั่วไปกันอยู่แล้วนะครับ แต่ความน่าใช้ของ Mazda ถ้าเกิดมาในรุ่นที่เป็นแบบอีโก้คาร์นั่นก็คือออปชั่น รูปทรงและการใช้งานนะครับ สีเนี่ยจะเป็นเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ แล้วก็ไฟจะให้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์มี daylight มาให้ แล้วก็สปอตไลท์คู่ล่างติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ โฉมนี้เนี่ยถามว่าคือปัจจุบันหรือยัง อันนี้คือจะเป็นตัวโฉมก่อนหน้าปัจจุบันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเราดูจากตัวลักษณะเนี่ย มันจะค่อนข้างโฟกัสกับ body ด้านหน้า ที่มันจะยาวและก็ slope ลงมาแบบนี้ เพื่อที่คนนั่งในตำแหน่งฝั่งคนขับจะได้เห็นในส่วนของพื้นถนนด้านหน้าได้แบบอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับ ตอนนี้อันได้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์เอาไว้นะครับ เพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวกำลังอัดด้วย พี่ๆครับ คันนี้เนี่ย หนึ่งจุดสาม นั่นคือจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv นะฮะ เกียร์ออโต้ก็จะมีตัวเล่มแบบ manual ติดตั้งมาให้กับในส่วนของ MAZDA สอง สำหรับตัวนี้เนี่ยโครงสร้างด้านหน้านะครับ อันบอกเลยว่าสวย เดิมแล้วก็ไม่มีการชนหนักชนเบามาแน่นอน ไอ้นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องขั้นพื้นฐานสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองที่เป็นแบบโดยเบื้องต้น นงน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี แก้มไม่มีการแกะ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับ แล้วก็ สำหรับตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันจะมีแบบฝาแท้กับฝาปลอม ในการที่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงไม่ว่าจะแต้มสีกับหัวน็อตมาในลักษณะใด แต่ถ้าเกิดอย่างฝาปลอมจะไม่มีการปั๊มโลโก้มาด้าเหมือนกับแบบนี้ อันนี้คือจุดที่เราสามารถสังเกตได้แบบง่ายๆ ทั้งคนที่ดูรถไม่เป็น ดูเครื่องไม่เป็น แต่ต้องการรายละเอียดสาระเพิ่มเติมจากในมุมของการซื้อนะครับ คราวนี้เนี่ยเราย้อนมา ที่ตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบสี่สูบเรียงอย่างนี้นะครับ รถเนี่ยในปัจจุบันในอีโก้คาร์ก็จะมีพวกปั๊ม เอ บี เอ เอ บี เอส มาให้หมดแล้วไปที่เรียบร้อยสำหรับตัวนี้มันจะแอบอยู่ด้านหลังของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มีการเช็คตรวจสอบรายละเอียดให้ก่อนที่จะมีการส่งมอบด้วยเหมือนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นใน ตัว body ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ซึ่งถามว่ามันมีการเน้นย้ำอะไรบ้าง หนึ่งนั่นคือในเรื่องของการรับประกันโครงสร้าง สองนั่นคือในส่วนของการรับประกันหลังการขาย คราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านข้างกันบ้างนะครับ รายละเอียดในการเก็บตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วในตัวรถทุกคันนะครับรถเนี่ยมันเป็นตัวปี สิบเก้า ระยะการใช้งานก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ขัดสี เก็บสี เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งหมดนะครับ แล้วก็สำหรับตัวล้อเนี่ย ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวสีเทาแบบนี้เลย ตัวนี้จะให้มาเป็นยางมิชลิน ตัวปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าดอกยางยังเหลืออีกเยอะ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ fitment ตัวรถเนี่ยระดับความสูงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการขึ้นและลงสำหรับตัวนี้ง่ายๆเลยครับ ระดับตัวพื้นเนี่ยขึ้นมาถึงตัวรถเนี่ยไม่ได้ห่างอะไรกันเยอะมาก แต่นี่ถ้าเกิดอย่างเรามองมันจะเป็นตัวทรงที่เป็นแบบของเดิมนะครับ คราวนี้ดันให้ดูในฝั่งของประตูด้านหน้าฝั่งนี้ ถ้าเกิดตัวประตูด้านหน้าเนี่ยคือในลักษณะของบานมันจะมีความใหญ่กว่า เพราะนั้นเนี่ยในตำแหน่งของด้านหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นตัวเบาะตำแหน่งเดียว เราไม่ต้องมากังวลหรือซีเรียสในเรื่องของการพูดตรงนี้กันเยอะ เพราะว่ายังไงมันก็สามารถนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ใช้ดูอันนี้ด้วย ก็คือจะเป็นตัวยางขอบประตู อันนี้จะเป็นของเดิมนะฮะ ไม่มีแตก ไม่มีแห้ง แล้วก็ไม่มีกรอบนะครับ ตัวสีตัวรอยตะเข็บด้านข้างเนี่ย พวกนี้คือสีเดิมหมด เห็นไหมฮะ เม็ดองเม็ดอาร์คทุกจุดก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีรอยไข่ปลา มีรอยเชื่อมใหม่อะไรแบบนี้ ไม่มีแน่นอน เพราะว่าอย่างตัวรถเนี่ยถ้าเกิดมีการทำข้างหรือแกะประตูเนี่ย มันก็สามารถคิดได้หลายสาเหตุนะครับ ว่ารถมีการโดนชนข้างมา มีการเปลี่ยนประตูมา ด้วยสาเหตุเกิดจากอะไร เป็นยังไง มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยคิดไปเกินในหลาย ๆ เรื่องได้ แต่ถ้าเกิดอย่างถามว่าในมุมแบบที่เรากำลังบอกอยู่ตอนนี้มันสามารถที่ตรวจสอบได้ใช่หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะว่าเราที่จะกำลังเสียเงินซื้อ หรือกำลังที่จะได้ผ่อนในช่วงของกี่ปีต่อกี่ปีเราก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับบ้านไปด้วยนะครับคราวนี้ตัวจุดที่อาจจะเป็นข้อเสียสำหรับรถรุ่นนี้ทั้งห้าประตูและสี่ประตูตรงนี้จะมีคนบอกว่าเป็นข้อเสียกันเยอะมากนั่นคือตอนที่สอง ประตูเนี่ยสามารถเปิดได้เกือบจะเก้าสิบแต่ไม่ถึงแต่ในลักษณะความที่มันเป็นเชลฟ์แบบด้วยทรงแฮชแบ็ก นะครับมันจะมีการจำกัดในพื้นที่ของตอนที่สองเนี่ยมากกว่าตอนแรกและก็มากกว่าตัวรถอีโก้คาร์รุ่นอื่น สำหรับอย่างด้านหน้าเนี่ยอันมีการปรับตำแหน่งในส่วนของพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้าง คราวนี้เนี่ยคืออันอยากจะให้มองในมุมสำหรับคนที่ร่างกายตัวใหญ่ หรือว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรอย่างที่อันอยู่ตอนนี้อันนี้คือสามารถที่จะนับเป็นตัวมุมเทียบในส่วนของร่างกายในการนั่งได้ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบนี้อันนั่งได้นะ อันสามารถนั่งได้เลยแต่จะนั่งแบบนี้และนั่งหลับอันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะนั้นถ้าเกิดจะให้มันสบายแล้วก็ศีรษะเนี่ยโดนกับพนักพิง อันต้องเอนลงมาแบบนี้อีกนิดหนึ่ง ถ้าเกิดถามว่าในลักษณะแบบนี้อันนี้คือโอเคหรือยังตรงนี้คือโอเคแล้วทั้งระยะทางสั้นและก็ระยะทางยาวแต่ถ้าเกิดเป็นในตำแหน่งตรงกลางนะครับอันนี้คือมันจะชัดเจนคือเบาะมันจะมีความสูงนูนขึ้นมามากกว่าด้านซ้ายและก็ด้านขวามือนะครับถ้าเกิดอันนั่งในตำแหน่งแบบนี้อันนั่งแบบ ไม่ได้ง่วงหรือทางมันไม่ได้เก็บไกลมากมันจะรู้สึกเมื่อยไหมมันก็ไม่เมื่อยนะไกลๆมันก็ไม่เมื่อยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะนอนไปด้วย เราอยากจะเอนหลังเอนศีรษะนอนให้มันพอดีด้วยอันต้องเอนลงมาแบบนี้อีกนิดนึง แล้วก็จะอยู่ในท่าลักษณะแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดในกรณีสำหรับคนตัวใหญ่มานั่งในตำแหน่งตรงกลางเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ นะครับส่วนตัวเบาะ ในแถวที่สองเนี่ยนะ มันจะแบ่งครึ่งเป็นแบบหกสิบต่อที่สิบ เดี๋ยวตรงนี้อันจะแบ่งครึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ ถ้าเกิดอย่างบางท่านเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันเล็ก บางท่านก็อาจจะบอกว่ามันแคบ แต่สำหรับอย่างในมุมมองอันนะ เอาแบบไม่ได้เข้าข้างตัวรถนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก และก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ซึ่งถ้าเกิดอย่างมันเล็กเนี่ยมันจะเห็นได้เลยว่าอาจจะนั่งแล้วหัวเข่าในส่วนของศีรษะเนี่ยมันจะเหลือไม่พอดีสำหรับในการนั่งโดยสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมองในมุมเป็นรถเก๋งคันแรกก็ดี นะครับเป็นรถเก๋งคันแรกเนี่ยถือว่าตอบโจทย์สองนั่นคือในการใช้งานในชีวิตประจำวันเราอาจจะมีรถกระบะอยู่แล้วมีรถครอบครัวอยู่แล้วอยากได้รถไว้ใช้เป็นในแบบส่วนตัวอีกอย่างมั่งหรือให้คุณแม่ใช้ให้คุณพ่อใช้ให้ภรรยาขับถ้าเกิดแบบนี้ถือว่าเหมาะกับราคารถที่มันไม่แรงนะครับด้านหลังเนี่ยไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับมาด้าตัวโฉมก่อนปัจจุบันเนี่ยเซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยมันจะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสี่จุด นะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีให้อยู่แล้ว ไอ้กล้องตัวนี้เราไม่ต้องไปดู กล้องมองหลังมันจะอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้เนี่ยนะ อยู่ตรงที่ปิดป้ายทะเบียนพอดี อันนั้นคือกล้องติดเองเดี๋ยวจะเอาออกให้นะครับ แล้วก็จะมีการใส่สเกิร์ตข้าง แล้วก็ตัว diffuser ด้านท้ายเพื่อความสวยงามเพิ่มเติม คราวนี้ถ้าเกิดเราเปิดตอนหลังเนี่ย อันนี้มันจะเป็นแบบตัวปุ่มกดนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีเห็นในลักษณะของตัวแผ่นกันขโมยมอง หรือช่องที่วางของจากตัวมุมด้านบนได้ อันนี้จะเป็นตัวตะขอเกี่ยว เอาออกก็ได้ เอาลงก็ได้นะครับ แล้วก็เบาะจะแบ่งแบบ หกสิบต่อสี่สิบ ใน อ่า ถ้าเกิดตอนหลังเนี่ยคือมันจะเห็นเลยเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นตัวรอยแบ่งแบบนี้ แล้วก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระเนี่ย กระเป๋าใหญ่ๆสักใบเนี่ย อันนี้คือแบบสบายเลย แล้วก็จะมีไฟส่องด้านท้ายมาให้ ตัวยางอะไหล่สำรองมี อันนี้ถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางรุ่นเนี่ยมันเป็นที่ป่ายยางฉุกเฉินสำหรับคนที่ใช้กับตัวหม้อปั๊มลมไม่เป็นเนี่ย มันอาจจะลำบากกันบ้างนิดนึง แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ขันน็อตออก ขันน็อตเข้า เปลี่ยนล้อออก ใส่ล้อใหม่ ง่ายๆเลย เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ จะเป็นตัวแม่แรง แล้วก็ที่ขันน็อตลงน็อตล้อนะ อันนี้ก็จะมีทุกอย่างให้ครบทั้งหมดนะครับ บางคันเนี่ยอันกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะฮะ อาจจะไม่ได้มีตัวยางอะไรสำรองติดมาอันก็ต้องหาเบิกมาให้กับคุณลูกค้าใหม่อยู่ดี อันนี้จริงๆนะครับ นี่คือจะเป็นตัวห้าประตูที่เราดูจากด้านนอกกันครบถ้วนหมดแล้ว เดี๋ยวอันพาเข้าไปดูด้านในตามมันเข้าไปดูต่อได้เลยครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย อ่าภายในเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนกับตัวอีโคคาร์รุ่นอื่น ซึ่งถ้าเกิดอย่าง Mazda เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งรุ่นย่อยกันอย่างชัดเจนนะ สี่ประตูส่วนของสี่ประตู ห้าประตูส่วนของห้าประตู แต่ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตถ้าเกิดมีตัวรถเปรียบเทียบ แต่จะเน้นกันในปัจจุบันที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ คอนโซลหน้าเนี่ยจะมีเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ดันขออนุญาตปิดพามาก่อนเดี๋ยวเสียงเข้าไมค์นะ แล้วก็ ตัวจอทัชสกรีนเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นตัวระบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าไปดูนะ นี่เดี๋ยวจะเข้าตัวนี้ให้ดู อันนี้น่าจะมีมาให้แล้ว เราเลื่อนไปที่หน้าตัวอุปกรณ์ อ่าโอเค อันนี้จะมีเป็น Android Auto กับ Apple CarPlay มาให้แล้วเรียบร้อย อันนี้ถือว่าดีแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าดีเลย แล้วก็กลับไปตัวหน้าจอโฮมบลูทูธเนี่ยคือมันได้อยู่แล้ว อันใช้ดูตรงนี้ตัวกล้องมองหลัง นะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ที่มันมีให้ทั้งหมด สี่ จุดเนี่ย เนี่ยมันจะมีการกะระยะเรดาร์ได้อย่างแบบง่ายๆเลย นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอเวลามีคนเดินผ่านร้องด้วยนะ ดังด้วยนะ ถ้าเกิดคนเดินผ่านนะ อันนี้ชัดเจนนะครับ ใช้งานไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูตัวหน้านี้ระบบนำทางเนี่ย คือมันไม่มีหรอก มันต้องไปซื้อตัว map card จากในศูนย์มาด้าเสียตังค์อีกทอดหนึ่ง เพราะนั้นตรงนี้ถือว่าไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่ามันมี Android Auto กับ Apple CarPlay มาให้ อันสามารถที่จะจิ้มจากตัวจอทัชสกรีนตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตัว Center Commander ที่อยู่หลังคอนโซลเกียร์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ระบบแอร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบออโต้กึ่งอนาล็อก ปรับร้อนปรับเย็นได้ เอซง เอ ซี มีหมด ไล่ฟงไล่ฝ้าก็มีนะครับ แล้วก็ด้านใต้อันนี้ช่องใส่ ซี ดี เนี่ยนะ แล้วก็จะมีเป็นตัว map card แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สอง ช่อง ส่วนตัวนี้ Power Outlet นะครับ ก็สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ต่อแปลงได้เลย ส่วนตัวเกียร์เนี่ยมันจะให้มาเป็นในตำแหน่งแนวตั้ง แล้วก็จะมีโหมด Shift Up Shift Down แบบนี้มาให้นะครับ เราสามารถเลือกเล่นเป็นแบบพวกเกียร์ธรรมดาได้ แล้วแต่คนถนัดนะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวปุ่มสปอร์ตนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเราย้ายขึ้นมาเนี่ย หลังตัวพวงมาลัยเนี่ยหลังที่ปัดน้ำฝนเนี่ยจะเป็นอ่าตัว Engine Start ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าออโต้ได้ พวงมาลัยก็จะมีเป็นในส่วนของอ่ามัลติมีเดียคือฝั่งด้านนี้ทั้งหมดซ้ายมือ แต่ถ้าเกิดฝั่งขวามือตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control ซึ่งตัวนี้มีใส่มาให้นะ แต่จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดา แล้วก็กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าฝั่งหันฝั่งเดียวเป็นออโต้ แล้วก็มองข้างปรับพับไฟฟ้าแบบนี้ได้ ปรับ แอล อาร์ Left Right ได้เหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไอ้นี้ก็ต้องบอกด้วย อันลืมไป เขาจะเรียกว่าเป็นอ่าจอ Sky Active อะไรสักอย่างแหละนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างอันนั่งนั่งในตำแหน่งอันแบบนี้มันจะเห็นเป็นตัวเลข แต่ว่าเลขเนี่ยคือมันจะเป็นตัวดิจิตอล ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอยู่เกียร์ P อันเหยียบคันเร่งแบบนี้ เลขไอจอนั้นขึ้นไหมไม่ขึ้นนะ เราต้องขับในตำแหน่งเกียร์ D จริงๆ เลขถึงจะมีการบอกระยะกิโลเมตรนะครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะให้มาเป็นตัวเบาะผ้า ปรับระดับความสูงต่ำได้ ในตำแหน่งตอนหน้าเนี่ย อันนี้คือเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะสำหรับตัวรถรุ่นนี้ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราปรับจะก็ใช้สอยมากเพียงพอนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบเนี้ยนะ ในมุมเลนถนนด้านหน้านี่คือเห็นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถกะระยะในส่วนของการเลี้ยวด้านซ้าย และก็ตัวด้านขวามือแบบนี้ได้ มันเป็นอะไรที่ขับง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยาก ส่วนตัวระบบต่างๆ นานาที่มันมีการใส่มาให้เนี่ย พวกนี้คือสิ่งที่มันใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส Airbag กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ นี่คือรถที่อยู่ในเกรดแบบกำลังดีสำหรับคนใช้งานทุกเพศทุกวัยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวภายในของ Mazda สอง คันนี้ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวอ่านพาไปสุบกันหน้ารถ และก็บอกราคาสับคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย อันรีวิวเสร็จแล้วทั้งหมดตัวรถคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจกับ MAZDA สอง สีแดงสดๆ คันนี้กันหรือไม่ สามารถคอมเมนต์บอกอันเพิ่มเติมด้านใต้ร่างคลิปวิดีโอนี้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้เนี่ยราคาและเป็นตัวตัดสินอย่างใหญ่หลวงเลย คันนี้อันขอนำเสนอในราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิด หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หกพัน ตลอดสัญญา แต่ในเรทแบบนี้นี่กันยังไม่ได้มีการคิดในเรื่องตัวดอกเบี้ย แต่ในเมื่อตัวรถมันเป็นปี สิบเก้า เนี่ยสามารถทำเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษได้ ซึ่งมันจะเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่ สองจุดแปดเก้า อาจจะอยู่ประมาณ สาม บาทต้นๆ หรือ สาม บาทกลางๆ อันนี้เราต้องมาเช็คในเรื่องตัวเครดิตกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ออกรถกันในเดือนนี้นะ ฟรีประกันภัย หนึ่ง ปีแรกเนี่ย อันฟรีประกันภัยให้สำหรับ MAZDA สอง สีแดงคันนี้นะครับ สอง จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน สาม อันจัดส่งฟรีทั่วประเทศ และประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ของเหลวต่างๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมด ถ้าเกิดอย่างพี่ๆท่านใดที่กำลังดูอยู่และสนใจมาด้าสีแดงคันนี้ อันแนะนำนะฮะ ติดต่อกันได้เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้มาเหมือนกันได้เลยนะครับเลยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ